Project Silence ผลงานการแสดงทิ้งท้ายอันน่าประทับใจของอีซอนคยุน Project Silence เขี้ยวชีวะคลั่งสะพานนรก ภาพยนตร์แอคชั่นภัยพิบัติฟอร์มยักษ์จากเกาหลี เป็นการรวมทีมงานมือฉมังที่เคยฝาก ผลงานอันยอดเยี่ยมอย่าง Along with the God 2017-2018 และ Train to Busan 2016 มาแล้วรวมไปถึงทีมนักแสดงแถวหน้าไม่ว่าจะเป็น อีซอนคยุน จูจีฮุน คิมฮีวอน พัคฮีวอน และพักจูยอน ที่ขอพลิกบทบาทครั้งสำคัญเพื่อมอบประสบการณ์ คลั่ง ครั้งใหม่ให้มันสะใจยิ่งกว่าเคย โดยเฉพาะหนึ่งในนักแสดงนำ อีซอนคยุน ที่ได้ฝากผลงานการแสดงทิ้งท้ายอันน่าประทับใจในภาพยนตร์เรื่องนี้ ด้วยทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมและเข้าขากับเพื่อนนักแสดงได้เป็นอย่างดี เขาพิสูจน์ฝีมือมาแล้วในซีรีส์ยอดฮิต อาทิ Coffee Prince 2007 Pasta 2010 และ My Mister 2018 รวมถึงภาพยนตร์อย่าง All About My Wife 2012 A Hard Day 2014 Parasite 2019 และ Sleep 2023 ได้ยินมาว่าบทของคุณใน Project Silence นั้นท้าทายมาก แน่นอนครับ ใน Project Silence ผมรับบทเป็น จองวอน รองผู้อำนวยการฝ่ายความมั่นคงประจำสำนักงานประธานาธิบดี และพ่อเลี้ยงเดี่ยวของลูก สาววัยรุ่นที่เริ่มห่างเหินขึ้นทุกวัน ขณะที่ไปส่งลูกสาวที่สนามบินเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ เขาต้องเผชิญกับเหตุภัยพิบัติโดยไม่ทันตั้งตัว เมื่อสะพานสนามข้ามบินพังทลายเนื่องจากอุบัติเหตุต่อเนื่อง แถมสุนัขทดลองทางทหารที่รู้จักกันในชื่อ Exco Echo เปิดฉากอาละวาดฆ่าไม่เลือกหน้า จากวันปกติกลายเป็นความอันตรายซึ่งมีชีวิตเป็นเดิมพัน เขาถูกบีบให้ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดด้วยความเยือกเย็น มุ่งมั่นปกป้องผู้ที่ตกอยู่ในอันตรายอย่างไม่เกรง แม้จะต้องเผชิญกับ อุปสรรคท้าตายเขาก็ลุกขึ้นสู้และแสดงความเป็นผู้นำออกมา โดยใช้ทักษะและความเชี่ยวชาญของเขาเพื่อแก้สถานการณ์เพื่อให้ทุกคนรอดกลับไปอย่างปลอดภัย รวมถึงงานภาพและฉากคือไฮไลท์สำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้เลย ทีมงานโปรดักชั่นของ Project Silence ล้วนเป็นยอดฝีมือฉากถูกสร้างอย่างประณีตและสมจริงมาก มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังอยู่บนสะพาน ในวันที่มีหมอกหนาจนไม่สามารถมองเห็น พวกเขาได้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อสร้างกราฟิกที่สมจริง ซึ่งผู้ชมจะไม่มีทางรู้ว่าจุดไหนถ่ายกันจริง จุดไหน CGI ไม่ว่าจะเป็นฉากเฮลิคอปเตอร์ตกและฉากสะพานพัง ซึ่งล้วนทำให้เห็นสเกลของภัยพิบัติครั้งนี้ แม้กระทั่งฉากที่สุนัขทดลอง Exco Echo เข้าจู่โจมผู้รอดชีวิตผู้กำกับตั้งใจทำให้ภาพยนตร์ออกมาสมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ให้ผู้ชมตั้งคำถามเลยว่าที่ดูไปคือ CG หรือถ่ายกันจริงๆ การแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้คุณต้องเตรียมตัวอย่างไร ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนคุ้นชินในชีวิตประจำวัน แต่ผมต้องเตรียมตัวทางกายภาพและจิตใจ เข้ายิมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายเพราะในเรื่องผมต้องทั้งวิ่งและกลิ้งและผมยังต้องศึกษาเกี่ยวกับการตอบสนองของคนในสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยการทำความเข้าใจความคิดของคนที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติเป็นสิ่งสำคัญ ทำให้ผมสามารถแสดงความกลัวและความกล้าหาญออกมาได้อย่างสมจริง Project Silence เป็นการรวมตัวของนักแสดงและทีมงานระดับแนวหน้าของวงการเลยทีเดียวมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากครับการได้ร่วมงานกับนักแสดงอย่างจูจีฮุนและคิมฮีวอนรวมถึงทีมงานที่มีความสามารถจากภาพยนตร์ระดับบล็อกบัสเตอร์หลายๆเรื่องทำให้ผมได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปด้วยพวกเราทำงานกันอย่างเข้มข้นเพื่อทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สมบูรณ์แบบที่สุดคุณคาดหวังอย่างไรกับการตอบรับของภาพยนตร์เรื่องผมหวังว่าผู้ชมจะรู้สึกตื่นเต้นและอินไปกับเรื่องราวครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีส่วนผสมของแอคชั่นและดราม่าที่เข้มข้นหวังว่าผู้ชมจะสัมผัสถึงความตั้งใจของเราที่ต้องการเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยความหวังและการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันไม่ทันตั้งตัวหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับขอบคุณมากครับ